สวัสดีจ้า แม่น้อยค่ะ แม่น้อย นอร์เวย์ค่ะ มื้อนี้แม่น้อยพามาเก็บหอย เก็บหอยนางรมจ้า ลุยค่ะ ลุย ลุยลงน้ำ ตายจังเสีย ตายจัง มึงลุย เกียร์มึงลุยว่าแม่นหอยดีหรือหอยกาบเขา อ๋อ แต่ว่าต้องถอดรองเท้าซะก่อนว่าจะเฮ็ดได้อะ ต้องถอด แม่น ต้องเอากางเกงขึ้นดีๆ ซะก่อนว่า นี่ เดี๋ยวรอเบิ่งหิมๆ ซะก่อน สิย้านรองเท้าเปียก <laughs> เดี๋ยวรอบหลังก่อน เดี๋ยวสิต้องจอดนั่นก็จอดกางเกงดีๆ นี่เด้พี่น้อง นี่อย่างเนี้ย ดีหรือเสีย มึงดู โอ้ ดี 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 พี่น้องจ๋า โอ้โห ไงคักพี่น้องเอ้ย นี่ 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 เดี๋ยว เอาวิ่งตักเอา นี่ แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง นี่ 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 โอ้ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้ว เนี่ย นี่ นี่เบิ่ง มีอีกบ่ เนี่ย ลุย ลุย ลุย